ครับ ลุงรวยก็ได้มาถึง ป่าที่จะมาหาของป่าไปทำกับข้าวตอนเย็นกัน ว่าจะได้อะไรมั่ง ลุงรวยก็ไปเลาะหาดูว่าจะเจออะไรมั่ง จะได้หน่อไม้หรือจะได้เห็ด ไปรับชมกับลุงรวย โอ้โห ป่าที่สวยงามมากๆ โอ้ เป็นป่าหน่อไม้ ป่าไผ่ ดูสิว่ามันจะมีไหม จะได้อะไรมั่งวันนี้ ข้าวตอนเย็น โอ้ บรรยากาศก็ครึ้มๆหน่อย บรรยากาศก็ครึ้มหน่อย โอ้โห หน่อไม้ก็มีอยู่ข้างใน โอ้ เจอแล้ว เจอหน่อไม้ หน่อใหญ่ หน่อไม้หน่อยังใหญ่เลย ฮ่า ลุงรวยจะกลับมาเอาตอนกลับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนมั่งเนี่ย เราดูป่าไม้ ฝนก็ไม่ตก ฝนหยุดไปหลายวัน ไม่รู้จะมีเห็ดมีอะไรหรือเปล่า อ๋อ ดูหน่อไม้ด้วย ดูเห็ดด้วย หน่อไม้ก็ไม่ค่อยจะออก เพราะว่าฝนหยุดไปหลายวัน เสียงนก นี่ไงหน่อไม้ <laughs> ฮ่า หน่อยางใหญ่เลย จะยาวมาก ป่าอุดมสมบูรณ์มากๆ เสียงนก เสียงสัตว์ป่า ก็จะหาดูหน่อไม้ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ไงหน่อไม้ หน่อไม้อะไรเนาะนี่ นี่เป็นเห็ดอะไร ไปดูก่อน เนี่ย เจอแล้วเห็ด แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร นี่ไง ดอกใหญ่เลย นี่ไง หาดูหน่อไม้ต่อ เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากๆ ป่าเยอะแยะมากมาย ได้ยินเสียงนกเสียงการ้อง ดูสิแถวนี้มีหน่อไม้ไหม เป็นป่าหน่อไม้ เยอะแยะไปหมด ไม้อุดมสมบูรณ์ สวยงามมากๆ โอ้หน่อไม้เจอหน่ออย่างใหญ่เลย ลุงก็จะเอาสักหน่อ ดูก่อน นี่ไง ได้แล้ว ยังใหญ่เลย โอเค มาต่อ ป่าดงที่สวยงามมากๆ นี่ไง หน่อไม้ ป่าไม้ที่สวยงาม อุดมสมบูรณ์ ครับ ลุงน้อยก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ก็ได้ผ่านเวลามาเนิ่นนาน ครับ ลุงน้อยก็ขอขอบคุณขอบใจพี่ป้าน้าอา ทุกท่านทุกกำลังใจ ครับ ลุงน้อยก็ขอกราบสวัสดี บ๊ายบาย